สวัสดีครับนะนะเวลาไปตกปลานะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะเจออากาศร้อนนะครับ
ถ้าอากาศมันร้อนมากๆ อาจจะเกิด heat stroke ได้นะครับนะนะ ต้องดูแลตัวเองนะครับนะนะ เวลาไปตกปลานะครับ ส่วนสำหรับผมก็จะนี่ครับ มีเจ้าตัวนี้พกติดตัวไปประจำนะครับ เป็นพัดลมใช้แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นของเดลตันนะครับ แบตเตอรี่จ่ายพลังงานได้ยาวนานนะครับนะนะ มีสอง speed นะครับนะนะเนี่ยอยู่ด้วยกันกับปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีปุ่มใส่อยู่ตรงนี้นะครับนะนะ แล้วก็ให้ลมแรงนะครับนะนะ โครงสร้างอย่างดีนะครับนะนะ สามารถก้มเงยได้นะครับ
เวลาจะถอดชาร์จนะครับแบตหมดแล้วก็ดึงกดตัวนี้แล้วก็ดันออกเลยฮะนี่
แล้วก็เสียบที่ชาร์จตรงนี้นะครับนะนะ ที่แถมมาให้กับตัวเครื่องนะครับ เวลาจะประกอบกลับเข้าไปก็สไลด์เข้าไปอย่างนี้นะครับนะนะ ฟังเสียงลมนะครับ ให้ลมที่แรงมากนะครับนะนะ เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกจะไปตกปลาหรือไปแคมปิ้งก็สะดวกสบายนะครับนะนะ เท่ไม่เหมือนใครใช้ดีบอกต่อ แจ๋ว